สวัสดีครับเข้าช่อง Namtuan Channel อีกแล้ว วันนี้อยู่ในรถนะครับผมก็จะไปอัดเพลงครับผมเพลง ชื่อเพลงไม่ชื่อ หนึ่งพัน Subscriber ก็ ชื่ออะไรเสียแหละ ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าตอนนี้ยังจะไปอัดอยู่อันนี้ก็เป็นคลิปเบื้องหลังทำเพลงของผมนะก็แบบเป็นความฝันเป็น list ความฝันในปีนี้ของผมครับผมก็จะออกเพลงครับผมเพลงประจำช่องนั่นแหละ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าการอาจจะยากยังไงอะไรเพราะว่าเสียงผมนั้นก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่ามันดีมากจริง ๆ ครับผมไปไปกันเลยดีกว่าอย่ารอช้าอ่ะนัดเขาแล้วเดี๋ยวมัน late แล้วไปไปไปมาครับผมถึงแล้วตอนนี้อยู่กับน้องเต้จากช่องเต้
ครับผมช่องเต้กี้ครับผม
ครับผมอย่าลืมถ้าอยากฟังเพลงเพราะๆนะไปที่ YouTube ช่องเต้กี้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณน้องเต้มากที่ช่วยพี่ทำเพลงมามาดูเบื้องหลังกันว่าจะยังไงแต่ว่าเพราะมากถูกใจพี่มาก
ขอบคุณมากครับผม
โอเคปะอัดกันเลยดีกว่า ต้องกังวลไปหรอกที่รักจะ ทุกคนตอนนี้ได้ทีละท่อนนะเพราะเสียงไม่ได้เลยนะครับผม
A few moments later.
อ่าอ่าจึง <laughs> รู้
มีแฟนแต่จะรับได้ไหม
แฟนเออ อ่าอ่าอยากจะขอเป็นแฟนแล้วเธอจะรักฉันไหมอ่าอ่าอยากจะขอเป็นแฟนแล้วเธอจะตกลงไหมมีหนึ่งพัน subscribe เธอจะรับได้ไหมที่อ่าอ่าอยากจะขอเป็นแฟนแล้วเธอจะตกลงไหมมีหนึ่งพัน subscribe เธอจะรับได้ไหมแค่พี่ แค่เธอเพียงบอกมาว่าเธอต้องการอะไร มีหนึ่งพัน subscribe เธอจะรับได้ไหมแค่เธอเพียงบอกมาว่าเธอต้องการอะไร แค่เธอเพียงบอกมาว่าเธอต้องการอะไร
แค่เธอเพียงบอกมาว่าเธอต้องการอะไร ฉันจะรีบไปหาเธอไม่ต้องกังวลไปเอ
อยากจะได้อะไรรถเก๋งหรือแหวนเพชรฉันจะรีบหาให้ไวถ้าโทรหาตอนนี้เธอจะรับฉันไหมแค่อยากได้ยินเสียงของเธอเข้าใจไหม alright
เย้ เย้ เสร็จแล้ว ทุกคนเดี๋ยวรอฟังเพลงนะครับผมเพลงชื่อ หนึ่งพัน Subscriber ไม่ก็ชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยววันคิดเดี๋ยวคิดออกเดี๋ยวค่อยไปตัด คือแบบมาตั้งแต่พี่ไปโมงสองโมงกว่านิดๆสองโมงยี่สิบตอนนี้ก็จะหกโมงแล้วทุกคนอัดไปสามชั่วโมง คือแบบไม่ก็ไม่เสียงดีก็อย่าหาทำนะครับผม แล้วคืออัดเสร็จปุ๊บ Beat ที่ใช้เสือกโซเอาไปแล้วทุกคนคือแบบอัดใหม่ก็ไม่ได้แล้วก็คือก็จะลงไปนั่นแหละแต่ก็เปิดสร้างรายได้ไหมเนาะถ้าแบบฟังแล้วอาจไปซ้ำกับคนที่ซื้อไปก็อย่ามาบอกว่าเราก๊อปนะแต่เราเอา beat มาทำเพลงก่อนแล้วมาอัดทีหลังแล้วพออัดเสร็จจะเข้าไปเช็คปรากฏว่าโซเอาครับทุกคนโซเอาครับทุกคนคือ beat เพิ่งลงวันที่สิบมกราแล้วผมเอามาคือให้น้องทำทำเอาสะใจตัวเองเนาะโอเคครับผมก็ขอบคุณน้องเต้ด้วยก็ฝากช่องอีกทีหนึ่งช่องช่องอะไรนะ
ครับ
เต้กี้
ช่องเตกี้ครับผมไปติดตามได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวขึ้นไปให้เพลงเพราะมาก
โอเคครับ
บอกเลยว่ายอดวิวเยอะกว่ากูเยอะแต่น้องเขามาทำให้กูอะโอ้โหโอเคครับวันนี้ก็สนุกมากเหนื่อยด้วยเจ็บคอหมดแล้ว
ครับผม
ก็เป็นไงบ้างทำงานกับคนเสียงไม่เพราะ
ก็ดีอยู่ครับผมก็ถือว่ารวดเร็ว
ตอนเราอยู่ใช่ไหม
ใช้ได้ครับผม
คือพี่เสียงไม่เพราะแต่ว่าพี่ร้องตรงคีย์ไงมันเลยจะง่ายอยู่
ครับ
คือแบบคนเสียงเพี้ยนมันมันจะมีสองอย่างคนมีทำนองกับคีย์พี่คีย์เออกูอะคีย์แต่ว่า
ใช่ใช่
ไอคนทำนองอะจะยากกว่าคีย์มันยังปรับได้
ใช่ครับ
นะครับผมก็อย่าลืมรอติดตามเพลงเอ้ยเพลงมันออกไปก่อนแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์เพลงครับ หนึ่งพัน Subscribe นะครับผมก็วันนี้ขอบคุณน้องเต้แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
แค่อยากจะบอกว่ารักให้เธอได้ฟัง ก็กลัวว่าเธอจะไม่รับรักคนอย่างฉัน ถึงแม้หน้าตาไม่ค่อยดีแต่หัวใจฉันยกให้ฟรีขอร้องให้เธอช่วยรับที โอ้
ไม่ต้องกังวลไปหรอกที่รักจะมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นทั้งดวงใจฉันมอบให้เธอที่พูดออกไปไม่ได้โมนะเออ
แค่อยากให้รู้ฉันชอบเธอจริงเพียงอยากจะขอให้เธอได้ลองมาคุยกับฉันที
ทั้งตัวก็มีแค่นี้ มีแค่ใจสี่ห้องยกให้เธอคนเดียวเธอไม่ต้องกังวลเลยเธอไปฟังใครมาที่หาว่าฉันเจ้าชู้
ขอร้องเธอเชื่อใจถ้าไม่เชื่อลองมาด
หน้าตาไม่ค่อยจะดียาสอบไม่ค่อยจะมี
ู
Namtuan มีเงินแค่นี้ ขอแค่เธอนั้นเปิดใจให้ฉันที โอ้